สวัสดีเช้าวันอังคารวันอังคารที่เป็นวัน Valentine Day ครับต้อนรับเข้าสู่สภากาแฟ Suthichai Live เช้าวันนี้ครับตั้งวงสนทนาคุยข่าวกันตั้งแต่เช้าเป็นวันวาเลนไทน์เป็นวันแห่งความรักและเป็นวันที่การพูดจาปรองดองที่รัฐบาลจัดจะเริ่มขึ้นวันนี้ครับพรรคการเมือง3พรรคจะเข้าไปนั่งพูดคุยเขาจัดลำดับอย่างไรผมไม่ทราบแต่ว่าเขาคงที่จะดูว่าใครแจ้งความจำนงที่จะมาร่วมพูดจาปรองดองก่อน ฉะนั้นเช้าวันนี้ก็จะมีพรรคความหวังใหม่เป็นพรรคแรกเลยครับที่จะไปนั่งพูดจาเขาจะไม่ให้พรรคการเมืองมาเจอหน้ากันครับเขาบอกว่าให้ไปพูดคุยกันทีละพรรคทีละคน3พรรคนี้ความหวังใหม่ มีพรรคเครือข่ายชาวนาแห่งประเทศไทยและมีพรรคชื่อ พรรคคนธรรมดาแห่งประเทศไทยด้วย เดี๋ยววันนี้คุยกันครับว่าความรักกับความปรองดอง ในฐานะที่ท่านมาตั้งวงสนทนาจากทั้งในไทยและทั่วโลกเนี่ยคุณคิดว่าความรักความปรองดองและประเทศไทยจะนำไปสู่ความปรองดองได้ไหมความรักจริงๆเนี่ยควรจะเป็นอย่างไรทักทายกันทุกท่านนะครับที่เข้ามาคุณวสันต์บอกว่า Good morning from Sweden ที่นั่นคงหนาวมากพอสมควรทีเดียวนะครับอยากจะรู้ว่าชัดเจนไหมครับคุณ ไพบูลย์บอกว่าสวัสดีคุณโพเอ็นดีวรการสวัสดีเช้าเสียงชัดเจน ตรวจสอบความชัดเจนถูกต้องไลน์กลุ่มผมหายครับคุณนครเดี๋ยวจะตรวจสอบกับคุณเบียร์ซึ่งติดตามมาตลอดเช้าวันนี้เรื่องความปรองดองเป็นเรื่องอยู่ในความสนใจ จะเกิดขึ้นได้หรือไม่อยู่ที่ความจริงใจครับไม่ได้อยู่ที่รูปแบบและจริงๆแล้วอยู่ที่เนื้อหามากกว่าถามว่าเรารู้ไหมว่าวิธีการปรองดองวิธีการที่จะให้ทุกฝ่ายมาพบกันกลางทางเพื่อนำประเทศไปสู่ ความสามารถในการที่จะบริหารสามารถจะทำให้ผู้คนมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ไม่ถึงกับต้องเห็นด้วยกันทุกอย่างครับแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดต้องรู้ว่าเป้าหมายประเทศเป็นอย่างไรผมคิดว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ทุกคนต้องเปิดใจก่อนถ้าไม่เปิดใจ สมองไม่เปิดก็จะไม่มีทางไปถึงไหนทั้งหมดที่จะทำก็เป็นเพียงรูปแบบเท่านั้นเองแต่รูปแบบนี้ก็น่าสนใจเดี๋ยวจะมาลองเล่าให้ฟังครับว่าถ้าเดินเข้าไปในห้องปรองดองนี่ภาพจะเป็นอย่างไรบ้างและ10หัวข้อที่คุยกันเนี่ยจะคุยกันได้หรือไม่และมีประเด็นอะไรที่ใครต่างๆนานาจะสามารถตกลงกันได้ถ้าไม่เจอกัน มีคนกลางฟังแล้วก็ไปกระจายอีกทีหนึ่งนี่มันจะเกิดขึ้นได้หรือไม่ครับแต่ทั้งหมดนี้อยู่ที่1ความจริงใจ2เนื้อหา เรื่องระดับโลกนี่ผมเห็นท่านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ยืนเคียงข้างกับท่านนายกรัฐมนตรีจัสตินทรูโดแถลงข่าวร่วมกัน สองคนนี้เก่งมากเลยครับถ้า เราดูสังเกตเหมือนกับคนเต้นรำสองคนนะพยายามจะไม่เหยียบเท้ากัน ต่างคนต่างก็รู้ครับว่าความสูงความต่ำก็ไม่เท่ากันในใจนั่นยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยครับมองกันคนละเรื่องคนละราวสองคนนี้เนี่ยเป็นเพื่อนบ้านกันใกล้ชิดสนิทสนมนะครับแต่เชื่อไหมครับว่าทรูโดมีหัวก้าวหน้าทรัมป์มีหัวอนุรักษ์นิยมสองคนนี้ไม่เห็นด้วยกันเกือบทุกเรื่องใหญ่ๆเรื่องผู้ลี้ภัยไม่เห็นตรงกันแน่นอนสองเกี่ยวกับแม้กระทั่งเรื่องการค้าทรัมป์มองว่านาฟตาซึ่งเป็นข้อตกลงว่าด้วยการค้าอเมริกาเหนือมีแคนาดาอเมริกาเม็กซิโกทรัมป์ต้องการแก้ไขและต้องการจะลด การติดต่อไปมาหาสู่กันเพราะต้องการให้อเมริกา first แต่ว่าทรูโดเห็นว่าการค้าเปิดกว้างยิ่งดีฉะนั้น refugee ผู้ลี้ภัยอเมริกาต้องการสกัดกั้นไม่ให้เข้ามาทรูโดบอกต้อนรับเข้ามาเลยเรื่องการค้าทรูโดบอกเปิดกว้างทรัมป์บอกปิดประตู ยิ่งเรื่อง climate change เรื่อง ของ ความร้อนแห่งอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นหรือโลกร้อนเนี่ยเชื่อไหมครับคุณอาจจะไม่เชื่อเลยนะครับว่าคนที่เป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาไม่เชื่อว่าเรื่อง climate change หรือเรื่องโลกร้อนเป็นจริงบอกว่าเป็นเพียงความเห็นของนักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มบางก้อนเท่านั้นทรัมป์ไม่เชื่อเรื่องนี้ ก็แย่สิครับเพราะว่าโอบามาไปทำสัญญาระดับโลกเอาไว้ ชวนประเทศทั่วโลกมาลงนามว่าเราจะร่วมกันลดคาร์บอนที่ส่งเข้าไปในอากาศเนี่ย